หรือหน้าไหนใน เอส ห้าสิบ Series เอ็ม สองห้า นั่นเองนะคะเดี๋ยวเราไปติดตามกันเลยนะคะตอนนี้ทางด้าน เอ็ม ดี ไฟว์ บอกว่าหลุดแล้วนะคะเจ็ดแปดศูนย์นั่นเองนะของคุณจุ้ยต้องรอหลุดตรงไหนกันนะคะสวัสดีค่ะคุณจุ้ยค่ะ
สวัสดีครับพี่มันครับ
อ่า เอส ห้าสิบ Series M คุณจุ้ยมองว่าแบบไหนอย่างไรในตอนนี้คะ
พี่พี่มอนจะทำคอร์ส เอ ไอ เหรอฮะ
ใช่ใช่คุณจุ้ยสนใจไหม
โอ้น่าสนน่าสนน่าสน
อืมอืมตอบแบบสอบถามให้พี่ด้วยนะพี่จะได้รวบรวม
อยู่ตรงไหนฮะ ลิงก์อยู่ตรงไหนครับ
ตรงตรง ตรงปักหมุดปักหมุดอ่ะด้านขวามือตรงแชทสดอะฮะ
อ๋อโอเคโอเคโอเคครับผม
นะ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 พี่จะได้ดูไอเดียแล้วพี่ก็จะจัดกิจกรรมเป็นพิเศษเลยอ่ะ
โอเค เอส ศูนย์ เอ็ม สองห้าใน
เชิญค่ะ
time frame daily ก่อน time frame daily ของเรานะครับขาลอง stop loss เนี่ยนะครับก็ ยกล่าสุดเนี่ยนะฮะยกขึ้นมาอยู่ที่ เจ็ดหกห้าตรงนี้ เจ็ดหกห้า นะครับ ก็ ยังไม่มีอะไรมากนะยังเป็นลักษณะของการย่อๆเฉยๆแต่ถ้าใครเทรดใน time frame หนึ่งชั่วโมง time frame หนึ่งชั่วโมงเนี่ยโอ้โหเรา เราเข้ากันมาก่อน time frame daily นะฮะ นี่เข้าตั้งแต่จุดไหนเอ่ย ถ้าจำไม่ผิดนะฮะน่าจะโซนนี้มั้งฮะพี่มอน โซนโซนนี้นะฮะ
เจ็ดหกสาม
ประเด็นก็คือ
เจ็ดอะไรเจ็ดสามศูนย์หรือเปล่า
คือว่า อ่าแถวโซนเจ็ดสามศูนย์ฮะประเด็นก็คือว่า
อืม ใช่ใช่
เอ่อจุด stop ของเราเนี่ยก็ยกมาเรื่อยๆนะครับแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยใน time frame หนึ่งชั่วโมงเนี่ยจุด
หนึ่ง
stop ยกมาโอ้โหใกล้มากเลยครับ
อืมหลุดแล้ว
เจ็ด แปดหนึ่งครับ
เออ
เอ่อเอาไงดี
จุดหลุดแล้ว
แต่แต่ตอนนี้ยังยังไม่จบแท่งนะครับเอาอย่างนี้แล้วกันนะฮะสำหรับใครที่บอกว่าโหเก็บมาจากทางด้านล่างแล้วก็แบบเอาไว้หน่อย
หลุดแล้ว เออ
นะฮะก็อาจจะ ปิดไปก่อนก็ได้สำหรับ time frame หนึ่งชั่วโมง แต่ถ้าเอาชัวร์รอปิดแท่ง แท่งหนึ่งชั่วโมง นะฮะถ้าปิดแล้วต่ำกว่าเจ็ดแปดหนึ่ง นะฮะก็โอเคปิด long ก็เอ่อจุด stop loss ของเรานี่แหละก็จะเท่ากับการ take profit พอดี นะครับส่วนใครที่เข้าช้า ก็จำเป็นครับ เราเข้าช้าเองนะทำอะไรไม่ได้ stop ก็คือ stop ทีนี้เอาไงต่อสมมุติสมมุติว่าว่าโดน stop นะฮะ ผมเนี่ย จะเลือก wait and see ใน time frame หนึ่งชั่วโมงสาเหตุที่เลือก wait and see เพราะว่าใน time frame daily เนี่ยมันมันยังไม่เปลี่ยนครับผม ก็ต้องรอ time frame daily เปลี่ยนก่อนครับ
Stop loss time frame daily ที่เจ็ดเท่าไหร่นะ
เอ่อเจ็ดหกห้าครับ
เจ็ดหกห้าลึกเลยล่ะอืม ค่ะ
ครับ
อ่ะเจ็ดหกห้าโอ้โหโอเค
แต่สิ่งที่เราคุยกันมาอาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้นะ ปิดแท่งอาจจะกลับดึงกลับไป
กลับมาใช่ใช่
เอ่ออ่าใช่เหนือเจ็ดแปดหนึ่งก็เป็นได้เหมือนกันครับ
อ่าได้ได้ค่ะสำหรับกราฟเทคนิคค่ะนักลงทุนค่ะส่วนทางด้าน directional indicator นี้มันเริ่มเริ่มปักหมุดกันแล้วนะเออเห็นนะ
ใช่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 หลังจากที่ใช่
นั่นจ้าอีก
หลังจากที่แบบแรลลี่อ่ะ ตั้งแต่ชุดบริเวณชุดเนี้ยอ่าแล้วก็มี
ค่ะฝืดฝืดฝืด
false บ้างอะไรบ้างนะครับนะตอนนี้ไม่รู้ว่าเป็น false หรือเปล่านะ
อืม
เพราะก่อนหน้านี้มันก็เคย false มาสองครั้งละ
อืมอืมอืมแล้วก็ฉีกไปเหมือนเดิมนะอืม
อ่า ใช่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 
อ่ะลองดูนะ อยู่ในบรรยากาศเสียวๆในส่วนของตัว เอส ห้าสิบ Series M นั่นเองนะคะนักลงทุนค่ะในส่วนของทางด้านตัว เซ็ต ห้าสิบ อ่ะพี่ขออนุญาต ให้คุณจุ้ยดู time frame ใหญ่ๆพี่หน่อยตัว เซ็ต ห้าสิบ ค่ะ
Time frame
week
เอ่อ weekly อ่า
มัน มันมี แท่งแท่งไส้อะไรเนี่ย
ไปดู weekly ครับ weekly เนี่ยนะครับ อืม ยังไม่ ไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่
อืม
นะครับ คือเมื่อ week ที่แล้วเนี่ย ปิด week เนี่ยเพิ่งเพิ่งยืนเหนือเจ็ดร้อยห้าสิบห้า
ใน week นี้นะอืม
อ่าอ่าตั้งแต่เมื่อ week ที่แล้วนี่ปิดนี้
ค่ะค่ะ
ก็คือเขามีลักษณะทำ higher high เกิดขึ้นแล้วก็ในแง่ของแท่งชุดที่กลับตัวชุดนี้
อืม
ก็ต้องบอกว่า เออ สวยนะชุดนี้ อืม
ค่ะ
ครับผมก็
อืม อันนี้
ผมเฉยๆนะ ยังไม่ค่อยน่ากลัวอะไรเท่าไหร่
ค่ะค่ะถ้าถ้าเช็ค week เนาะ week มันลึกเลยนะตัว
ครับ
stop loss คุณจุ้ยเลยเจ็ดหกนั่นเอง
ครับ
อ่ะ แต่ถ้าไม่หลุดเจ็ดหกก็ week ต่อไปก็ว่ากันสำหรับ time frame week
ครับ
ได้เลยค่ะอ่ะนักทุน ประมาณนี้นะคะส่วนทองคำค่ะคุณจุ้ยค่ะอ่ะนักทุนขอทองคำด้วยค่ะ
ทองคำ เอ่อ คือช่วงเนี้ยมันจะมีบางจังหวะที่มันเป็นสัญญาณเปิด long เหมือนกัน แต่ผมไม่ค่อยไม่ค่อยแนะนำให้เปิด long ตามสัญญาณ long นะช่วงนี้ ใน time frame daily เนี่ย เอ่อ ฝั่ง long เนี่ย stop สามสอง สามสองสามแปด
ค่ะ
ผมผมเขียนไว้ก่อนแต่ผมไม่ค่อยไม่ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่
อืม
สามสองสามแปดแล้วก็มี trailing stop ที่ สามสามห้าห้าซึ่ง เมื่อคืนนี้ปิดโดน trailing stop ไปแล้วนะครับ
ค่ะ
อ่าสำหรับสำหรับเอ่อขา long ใน time frame daily ซึ่งผมไม่ค่อย ไม่ค่อยอยากให้ตามขา long เท่าไหร่ ไปดู time frame สี่ชั่วโมงดีกว่า ใน time frame สี่ชั่วโมงนะครับ ขา long เนี่ยจุด stop ของเขาเนี่ยอยู่แถวแถวเอ่อสามสามหกสองซึ่งหลุดมาแล้ว นี่ตรงนี้ หลุดมาตั้งแต่เมื่อเมื่อเมื่อวาน ตั้งแต่เมื่อวานใช่หลุดตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในแง่ของ time frame สี่ชั่วโมงอะนะครับ อยู่ฝั่ง short ครับ stop เนี่ยสามสามห้าหก
ค่ะ
ครับผม
อ่าบิตคอยน์อีกตัวหนึ่งค่ะ
บิตคอยโหต้องบอกว่าวิ่งได้
ดีมากเลย
สะใจมากนะครับ
ทะลุแสนทะลุแสนเหรียญนะฮะลงทุน
ทะลุแสนรอบนี้ ก็ยังถือ ยังขออนุญาตถือ โดยนะครับมี stop ที่ เก้าหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยสามสิบ ตรงนี้ เก้าสี่เจ็ดสามศูนย์ เป็น stop loss และนะครับ เอ่อ trailing stop ด้วย เก้าหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยสิบแปดเหรียญครับ พี่มันขอเสียงหน่อยครับ
ค่ะ
ครับ
กำลังดูอยู่เก้าสี่เจ็ดสามศูนย์เนาะเก้าสี่เจ็ดสามศูนย์
ครับผม
stop loss อ่าทะลุทะลวงนะฮะสำหรับ Bitcoin อ่าส่วนอื่นๆ คือตัว เซ็ต ห้าสิบ หรือว่า เอส ห้าสิบ นี้ยังถือครองต่อ time frame day นะฮะ time frame day ส่วน time frame หนึ่งชั่วโมงก็ว่ากันแท่งสุดท้ายนี้
ครับ
ใช่ไหมฮะแท่งส่วนทองคำเป็น short นะคะบิตคอยเป็น long นั่นเองนะคะนักลงทุนมีอะไรอีกไหมมีหุ้นไหมพี่ไม่แน่ใจอ่ะจะมีหุ้นอะไรกับเขาไหม
หุ้นเนี่ยเอ่
รอบนี้ไม่ได้
อ ไม่ค่อยอยากแนะนำอะไรสักเท่าไหร่นะฮะ
ทองคำ
ดูตามแถวแล้วกันนะ ผม ผมมี
อ๋อ
แถวบน
โอ้ forex forex
แถวกลาง
forex
เอ่อ เอฟ เอ็กซ์ เอฟ เอ็กซ์
โอ้โหอันนี้มันกว่าเพราะว่าโอ้โหไม่น่าเชื่อเลยนะเมื่อวานสามสองหกอันนี้ขึ้นมาสามสามเลย
อ่ะ มาดูเยนบาทกันก่อนนะฮะ เยนบาท เราอยู่ขา short ครับ stop loss นี่กดลงมานะฮะ นะ กดลงมา
อืม
กดลงมาอยู่ที่ ยี่สิบสองบาทเก้าสิบสี่ ส่วนเจ้าตัวยูโรบาท ขา short นะฮะ stop loss ก็กดลงมาเช่นเดียวกัน กดลงมาอยู่ที่ สามสิบเจ็ดบาทยี่สิบห้าสตางค์
ค่ะ
อ่าส่วนดอลลาร์บาทนะฮะ วันนี้พุ่งขึ้นมาอยู่ที่สามสามถ้วน ก่อนหน้านี้เราอยู่ฝั่ง short stop สามสามจุดสี่เก้าซึ่งอยู่ข้างบนนะครับ อ่ะ ประเด็นมี trailing stop เผื่อจะได้ออกไวๆกันหน่อย คือสามสอง สามสองเก้าเจ็ด สามสิบสองบาทเก้าสิบเจ็ดสตางค์นะฮะ ก็เดี๋ยวดูราคาปิดก็ได้วันนี้มีโอกาสที่จะโดน trailing stop เหมือนกันสำหรับขา short ดอลลาร์บาทรอบนี้นะครับ ส่วน
อืม
ดอลลาร์เยน ดอลลาร์เยนยังชิวๆอยู่ครับกับขา long ซึ่งผมว่ารอบนี้น่าจะชิวสุดละ ขา long stop หนึ่งสี่สองจุดสามห้า
ค่ะ
ครับ แล้วก็อีกหนึ่งตัวที่ดูแล้วก็น่าจะชิวก็คือ เอ่อ ยูโรดอลลาร์นะครับ ภาพค่อยๆวกกลับเนี่ยค่อนข้างชัดเหมือนกันชุดนี้นะครับ ก็คืออยู่ฝั่ง short ฝั่ง short stop loss หนึ่งจุดหนึ่งสามแปดหนึ่ง คือชิวกับทอง ทองเนี่ยมันสะบัดไปสะบัดมา คือลักษณะของทองเนี่ยพยายามที่จะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ จะลงก็ดึงกลับนะฮะ จะขึ้นก็ตบลงนะฮะ ออกอาการ อืม แล้วดูเหมือนพฤติกรรมของ เอฟ พี ดี อาร์ เนี่ยเริ่มรินขายแล้วด้วยครับ ณ ช่วงนี้ครับ อืม เพราะฉะนั้น ใครที่จะซื้อทองคำณช่วงนี้เนี่ย ผมไม่ค่อยเห็นด้วยสักเท่าไหร่นะฮะ แล้วก็ต้องระมัดระวังอย่างสูงยิ่งเลย เพราะว่า มวลชนเนี่ยเข้ามาโซนทองคำโซนบนเนี่ยค่อนข้างเยอะครับ
ค่ะ
ครับ
อืมมวลชน
ครับ
โอ้เขาเรียกอะไรนะ distribute
อ่าใช่
เฟดนี้อ๋อ
Trade Distribution ครับผม
กำลัง เออเฟดแบบเขาเรียกอะไรนะจากอะไรนะ
แจกจ่าย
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 ลูกค้าจ่ายแล้ววงอะไรหมื่นแล้วพี่
แจกจ่าย
โอเคอืมอืมอ่ะในตอนนี้นะฮะนักทุนอ่ะก็บิตคอยน่าสนไหมทะลุแสนนะน่าสนทั้งนั้นแหละตอนนี้เนี่ยมันเข้าบิตคอย
คือ คือ เอาง่ายเลยถ้าเราเรื่องเรื่องทองคำอ่ะ ถ้าเราลองไปถาม
อืม
เอ่อ คนรอบตัวเราอ่ะนะครับ
อืม
จะมีหน้าใหม่อ่ะ
คือกัน
จะมีหน้าใหม่อ่ะ เข้ามาช่วงเนี้ยเยอะ ช่วงเนี่ยเดือนสองเดือนเนี้ย
อ๋อแล้วมีคนเปิดบัญชีเยอะไหมของคุณจุ้ย
หน้าใหม่ ก็มี แล้วแต่ประเด็นคือผม
คลาสสิกออสซิเลต
ครับ ตรงหน้าใหม่อ่ะ เอา เอาแบบไม่ ไม่ใช่มาเทรด future นะ future ผมว่าแปลว่าเขาเทรดทองมาสักพักแล้ว เอาแบบ
อืม
าน เออซื้อทองก้อนเล็กๆอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอืมสะสม
เอออันนี้แบบใหม่จริง
ค่ะค่ะ
ลอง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 เช็คง่ายๆเลย
อืมอืม
รอบๆตัวเราอะครับ
อืม
จากคนที่ไม่เคยลงทุนซะด้วยซ้ำนะ
ค่ะ
อยู่ดีแบบไม่อยากซื้อทอง
อืม อืม ค่ะอ่ะ ก็แจกแจกจ่ายกันนะลงทุน อ่ะ เอส ศูนย์ Series M ติดเรียบร้อยแล้วฮะ
ครับผมก็โอเค ตามระเบียบครับ
หนึ่ง เออ ตัวใครเพราะว่า นี่นี่นี่อันดับหนึ่งเลยที่มีการขายทิ้งมา K-Bank นะฮะ อันดับสองกราฟอันดับสาม Advance ครอบครัวหมดเลยครอบครัวกราฟหมดเลยตอนนี้ ครอบครัวกราฟโดนนะฮะโดนโดนนะฮะหลังจากที่ ศาลไม่อนุญาตเดินทางเกี่ยวกันไหมเนี่ย อ่ะ
<laughs>
<laughs>
โอ้พี่มั่น
เอา
แม่ โยงไปได้
เมื่อกี้พี่ปิง เมื่อกี้พี่ปิงเขาวิเคราะห์ของเขานะเขาปันรับปันเลือกสสเตคอนสเตคอนเขาเฮ้ยแต่พี่อีกมุมหนึ่งอะปิงปิงลืมไปว่าปิง
เอาเหรอโอ้โอ้โอ้
<laughs> เอาว่ากันว่ากันน้องทุน แล้วแต่นะฮะประเทศไทยของเรา เราก็อยู่กันไปนะตอนนี้ก็ นักลงทุนไทยเป็นไง <laughs> ขึ้นมาจากพันหนึ่งร้อยเท่าไหร่นะคุณจุ้ยพันหนึ่งร้อยหกสิบตอนนี้
เซตใช่ไหมฮะเซตเอ่อ
เออพันพันหกสิบ
อืมพันห้าสิบพันหกสิบใช่
ก็บวกมาสองร้อยจุด ค่ะค่ะก็ บวกมาสองร้อยจุดอ่ะถ้าสมมติบวกมาสองร้อยจุดถอยไปอีกร้อยจุดอ่ะมันจะต้องถอยไปตรงไหนร้อยจุดอ่ะ
ก็พันร้อยครับ
พันหนึ่งร้อยห้าสิบ อืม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  ขึ้นสองร้อยลงครึ่งหนึ่งก็หนึ่งร้อยนะฮะแต่กลัวลงมากกว่าครึ่งหนึ่ง <laughs> ลงเกินสองร้อยห้าสิบ ร้อยห้าสิบ ลิโพวิตันดีอ่ะ เปิด short ได้หรือเปล่าคะคุณจุ้ยค่ะ
ใน time frame หนึ่งชั่วโมงเนี่ยผมแนะนำปิด long wait and see ครับ
แล้วเวทแบบไหนอ่ะ เวทและซีตรงไหน
wait and see คือไม่ต้องทำอะไร ไม่ต้องทำอะไรอยู่เฉย
<laughs> โอเค wait and see นะฮะอ่ารออยู่เฉยๆทำเป็นหนึ่งชั่วโมงส่วนท่านที่จะเปิด short ก็ก็ยังไงฮะคุณจุ้ย
wait and see ครับ
ยังยังนะคะนักทุนยังยังนะคะอ่าโอเคลงไปเก้าจุดเนี่ย อ่าลงเบาๆนะฮะพอขึ้นมาสองร้อยนะฮะอันนี้สิบยี่สิบจุดชิลเดนอยู่นะฮะชิวๆเดี๋ยวเอ่อ ซี อาร์ ซี ไปดูต่อในช่วงหน้าไหมนักทุน ซี อาร์ ซี ให้คุณจุ้ยไปดูต่อช่วงหน้าเนาะอ่า
ได้ครับผม
ช่วงนี้ขอบคุณขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครับยินดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะก็นักลงทุนไทยที่ยังมีลมหายใจอยู่นะคะทุกท่านนะคะตลาดขึ้นมา